สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบเก้า ธันวาคมปี หกหก นะครับ วันนี้จะวางแนวทางของบ่าวสารคามนี้ครับเนาะ ของรัฐบาลไทยนะครับ ของงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคมปี หกหก งวดนี้ก็ออกวันเสาร์เหมือนเดิมนะครับ วันเสาร์อีกแล้ว วันนี้เวลาคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปพาน้องนนท์มาให้อาหารปลานะครับ เหมือนเดิม ที่สวนบางกระเจ้านะครับ ให้อาหารปลา ธรรมชาติสวยๆบ้านเรานะครับเนาะ ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม เหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับ นานๆมองหน้ากันเหมือนเดิมนะครับเนาะ จะได้ไม่เบื่อ ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ ถ้าใครชอบค่อยจัดนะครับ ใครขัดก็ผ่านเหมือนเดิม ก็จะมาเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะ บ่าวสารคาม คัดได้แล้วนะครับเนาะ คัดได้แล้ว วันนี้ลงแนวทางให้นะครับเนาะ จริงๆว่าจะลงเมื่อวาน เมื่อวานมีฮานอยมีลาวนะครับเนาะ ก็เลยหลีกทางให้นะครับ ก็ลงวันพุธวันที่สิบเก้านะครับเนาะ วันดี เผื่อวันฟุกเข้านะครับเนาะ เสียดายนะครับเนาะ บ่าวสารคามสามงวดซ้อนแล้วนะครับ งวดที่แล้วก็ไม่เข้านะครับเนาะ งวดที่แล้ววิ่งหกวิ่งหนึ่งนะครับ งวดที่แล้ว วิ่งบนล่างวิ่งหกวิ่งหนึ่ง จับคู่หกหนึ่งหกสอง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง แปดหนึ่งแปดสองนะครับ เสียดายนะครับเนาะ แนวทางพี่เขาออก เจ็ดห้าเจ็ดบนนะครับ ล่างก็แปดห้า ของเราไม่มีนะครับเนาะ เจ็ดห้าเราก็ไม่มี มีแค่เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่งนะครับ แปดห้าเราก็ไม่มีเหมือนกัน มีแค่แปดหนึ่ง แปดสอง ไปไม่ถึงครับเนาะ พูดง่ายๆงวดที่แล้วไม่ชอบห้านะครับ บ่าวสารคามบอกห้าไม่เด่นงวดที่แล้วนะครับเนาะ งวดนี้ ว่ากันใหม่นะครับเนาะ งวดนี้ว่ากันใหม่ ถ้าใครชอบค่อย ลงทุนนะครับ ใครชอบ ใครไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับ เหมือนเดิม ลงให้ชมเหมือนเดิม เผื่อมีคนชอบด้วยนะครับเนาะ เผื่อมีคนชอบด้วยก็บ่าวสารคาม ถ้าไม่ชอบก็ข้ามไป บ่าวสารคามมั่นใจเหมือนเดิมนะครับ บ่าวสารคาม เอาคืนให้ได้นะครับเนาะ ไม่ยอมแน่นอน เฉียดไปเฉียดมานะครับเนาะ วันนี้จะเป็นยังไงก็ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะ วันนี้จะได้คืนไหม หมายมั่นปั้นมือเหมือนเดิมนะครับ มั่นใจเหมือนเดิม ดีจะรอดไปสัก จะรอดไปสักกี่งวดนะครับเนาะ จะหลบได้สักกี่งวด ต้องหลบไม่พ้นสักงวดหนึ่งจนได้นะครับเนาะ ก็ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับ ใครสะดวกจด สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม งวดนี้นะครับ คัดมาได้แล้ว วันนี้บนล่างนะครับ วิ่งเหมือนเดิมนะครับ วิ่งหกวิ่งหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ชอบเลขตัวเดิมนะครับ พูดง่ายๆ วิ่งหกวิ่งหนึ่ง วิ่งหนึ่งวิ่งหกนะครับเนาะ เหมือนเดิม ชอบเลขตัวเดิมนะครับพูดง่ายๆผมคิดว่าเลขออกไม่ไกลกันนะครับในความคิดส่วนตัวนะครับเนาะ ไปไหนไม่ไกลนะครับวนเวียนอยู่แถวนี้แหละ จับคู่ให้นะครับเนาะ มีสามศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์นะครับ แล้วก็สี่ศูนย์ ห้าหนึ่งหกหนึ่งนะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ สามศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ สี่ศูนย์ห้าหนึ่งหกหนึ่งนะครับหกคู่ ชอบที่สุดเลยนะครับเนาะ เน้นเลยนะครับเนาะเน้นคือหกหนึ่งนะครับ เลขวิ่งหนึ่งกับหกจับคู่ใส่กันเลยครับเนาะหกหนึ่งชอบที่สุดเลย ใครงบน้อยก็เม็ดเดียวเลยครับเนาะหกหนึ่งเลย แล้วก็สามศูนย์ห้าศูนย์นะครับสามศูนย์ห้าศูนย์ สามคู่นะครับสามคู่ เน้นให้สามคู่เหมือนเดิม เน้นไปที่บนเลยนะครับเน้นไปที่บน ล่างก็ธรรมดานะครับเนาะล่างก็ธรรมดา แล้วก็มีตัวกันให้สองคู่นะครับถ้าหกคู่นี้ไม่ทำงานก็จะมาที่สี่หนึ่ง สี่สามหนึ่งนะครับ สี่หนึ่ง สามหนึ่งทันที คาดการไว้นะครับเนาะ จะเป็นอย่างที่เราคาดการไหมก็ลุ้นไปด้วยกัน แนวทางงวดนี้นะครับ งวดวันที่สามสิบธันวาคม วันเสาร์อีกแล้วนะครับเนาะช่วงนี้วันเสาร์เหมือนเดิม งวดนี้หมายมั่นปั้นมือนะครับให้ได้คืน หมายมั่นปั้นมือให้ได้เอาคืนนะครับงวดนี้ เดี๋ยวคัดชุดสามตัวให้นะครับเนาะถ้า ให้ เอฟ ซี ได้ชม เผื่อมีใครชอบด้วยนะครับไม่ชอบด้วยไม่เป็นไรนะข้ามไปเลยนะครับเนาะ พอจะทำย้ำให้เป็นแนวทางลงให้ชมเฉยๆนะครับเนาะ ถ้าไม่ถูกตาถูกใจก็ข้ามไปคือไปเปรียบเทียบก็ได้นะครับเนาะเปรียบเทียบกับคนอื่นก็ได้ หรือว่าก็เลขที่ตัวเองทำมาได้ หรือว่าได้มาจากสำนักไหนก็แล้วแต่ ใกล้เคียงกันไหมอะไรยังไงประมาณนี้นะครับ งวดนี้งวดสิ้นเดือนนะครับสิ้นปีครับเนาะงวดนี้งวดสุดท้ายในปีหกหกแล้ว ถ้าพลาดงวดนี้ก็ปีหน้านะครับจะแก้มือกันใหม่ขอให้ปิดท้ายปิดจ็อบสวยๆนะครับเนาะปีนี้ ปิดจ็อบสวยๆให้เข้าตัวเน้นๆเลยนะครับเนาะ หกหนึ่งนะครับชอบมากเลยหกหนึ่ง กว่าทำให้วิ่งหนึ่งวิ่งหกจับคู่กันเลยนะครับเนาะจับคู่กันคาดว่าจะมาคู่กันนะครับคาดว่า ก่อนจะทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับทวนให้อีกครั้งหนึ่งตัวนี้บนล่างนะครับ วิ่งหนึ่งรองหกนะครับ วิ่งหนึ่งวิ่งหก จับคู่สามศูนย์ห้าศูนย์ หกศูนย์สี่ศูนย์ ห้าหนึ่งหกหนึ่งนะครับ กันก็สี่หนึ่งกับสามหนึ่งนะครับ กันสองคู่ ตัวเน้นนะครับคือเน้นหกหนึ่ง สามศูนย์ห้าศูนย์นะครับ ตัวเน้น หกหนึ่งสามศูนย์ห้าศูนย์ชอบสุดในคู่นี้คือหกหนึ่งนะครับ ที่ตัวเน้นให้ ชอบหกหนึ่งที่สุดเลย เอาเลขวิ่งกอดคอกันเลยนะครับเนาะพูดง่ายๆ <laughs> เลขวิ่งเลขเด่นเอามากอดคอกันเลย ชอบที่สุดเลย ถ้าบรรดาหกคู่นี้นะครับ หกหนึ่งที่สุดเลย แต่ถ้าสามคู่ก็สามศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งนะครับ ถ้าหกคู่นี้ไม่ทำงานก็มาที่สี่หนึ่งสามหนึ่งนะครับ มาตัวกัน ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้เน้นไปที่บนนะครับ ล่างก็ธรรมดานะครับ เน้นไปที่บนล่างก็ธรรมดานะครับ ก็ ท้ายคลิปก็เหมือนเดิมนะครับ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับเนาะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเงินงวดส่งท้ายปีใหม่นะครับเนาะ ส่งท้ายปีเก่า ส่งท้ายปีหกหกนะครับ มีเงินเที่ยวนะครับเนาะ ปีใหม่ วันที่สามสิบวันเสาร์ วันที่สามสิบเอ็ดวัน ส่งท้ายปีเก่าวันเขาดาวนะครับเนาะ มีตังฉลอง เฉลิมฉลองที่บ้านเรานะครับเนาะ ถูกหวยรวยเงินไปด้วยกัน ลุ้นกันที่บ้านมันๆครับเนาะ ลุ้นไม่รู้ว่าจะหนาวหรือเปล่าก็ลุ้นไปด้วยกัน ก็ฝากไว้ที่นี้นะครับ ใครจดไม่ทันก็ผมขึ้นโพยให้กดจุดชิปจดนะครับสำหรับคนที่สะดวกจดนะครับ กดจุดชิปก็จดได้เลย คนสะดวกจด ก็จะไม่เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับยังไม่เป็นแนวทาง ส่วนบ่าวสารคามมั่นใจเหมือนเดิมหลุดมาสามงวดก็ยังมั่นใจเหมือนเดิมนะครับเนาะ อย่างที่เคยพูดนะครับบ่าวสารคามไม่ซื้อหวยคนอื่นนะครับเนาะ ขนาด หวยซองรับเข้าติดก่อนสามงวดบ่าวสารคามยังไม่ได้แม้แต่บาทเดียวนะครับเนาะ บ่าวสารคามไม่ชอบนะครับเนาะไม่ชอบหวยคนอื่น ไม่รู้เป็นไร วันนี้ส่วนใครเป็นคอของ หวยซองรับเดี๋ยวก็ยังไงตามให้นะครับเนาะเดี๋ยวตามให้ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ